ภารกิจรักโลก สวัสดีค่ะ น้ำหวานกันพรพวงทองค่ะ ผู้นำภารกิจสุดยอดคนรักโลกประจำสัปดาห์ค่ะ พบกับผู้ร่วมภารกิจและคุณสิงโตนำโชคค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ภารกิจให้ทั้ง 3 ทีมจัดของเข้าตู้เย็น วัดกันไปเลยว่าทีมไหนจะใช้ตู้เย็นได้อย่างชาญฉลาดและคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ แต่ละทีมคว้าของที่ต้องการจัดวางในตู้เย็นกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ โอ้โห ใส่เครื่องดื่มทั้งแพ็คอย่างนั้นก็เปลืองไฟแย่นะสิคะ การใช้ตู้เย็นอย่างชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการใส่ของเข้าไปในตู้เย็นมากๆนะคะ และตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นที่ 3-6 องศาก็พอค่ะ ดูจากผลงานแล้วนะคะ ต้องมอบตำแหน่งสุดยอดคนรักโลกให้แก่ทีม สีน้ำเงินค่ะ
ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ช่วยประหยัดพลังงานได้อีกมาก
คุณก็เป็นสุดยอดคนรักโลกได้ง่ายๆครับ
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน